เย็ดแม่งมาเต็มเลย
ไปล่างอ่ะ ล่างเยอะมาก
โอ้ เอาล้วง กลับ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 
มาเว้ยล้วงมา เหี้ยอ่ะ
เบาเฮ้ย
เอาไอ้ก้อนขี้เวนอ่ะ
อันตีเลยพวกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันอยู่เป็นกระจุกอะอันตีแม่งเลยระยะใกล้อะไร ยิงไปยิงแรง
ชาร์จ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 ยังไง
เฮ้ยลิ้นลิ้น
ทัดทัด
โดนแน่
ลีสิน โอ้เกือบแล้วเว้ย
อ้าวอ้าวเด็กหลง
เด็กลง กลับบ้านไม่ถูกกับจะน้องพี่ไปส่งบ้านเลย
เว้ยเว้ยเว้ยก้อนขี้ก้อนขี้
เฮือ
ก้อนขี้หาย
เอาดิ เอาคาตาก่อนนะคาตามคอมโบแรงเลย โอ้โหฮะ
เอากูไหม
ไอเพนไม่อยู่เนี่ย
เอาแม่งเลยอ่ะ
damage ไม่มีไอเพนไม่อยู่เพนจากคาตาก่อนนะเว้ย
เจ๋ง โอ้ได้ห้องละอะไรเนี่ย น้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยติดคีปอีกไอ้สัตว์
เฮ้ย
เสียงนั่งอะไรก็โคตรดังเลยเนี่ย
ก้อนขี้
เสียงดังยังวะ
ดูกลาง
โอ้ โหกูจะแตกเลยเนี่ย
เออ
ไม่รู้ยิ่งปรับเสียงไม่ค่อยได้อยู่
<coughs> ข้าวข้าวอยู่ไหนอ่ะ
สรุปในเกมนี้กูตายอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
Yeah
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก้อนขี้ตายปะวะ
ตาย
ไม่ตายตายตาย
ตาย
ตายตาย
ตาย
ไอ้เด้งคิวเหรอ
โดนทุนฆ่าทุนฆ่า
เปล่า
เออ
พูนพูน
โดนระเบิดไงโง่
เฮ้ยเชื่อเปล่าว่ามันอยู่บูบู
ต้องเสียอะไรกู
ไปอยากให้พี่เนมพี่เนมขายกองชีมเลยเหรอคนที่สะใจมาก
เฮ้ยขอตัวเล็กขอตัวเล็กอ่ะ
ก้อนขี้แม่งฆ่ากูเหี้ย
เบนกูขอบูไม่ได้เหรอเบนเออเอาไปเถอะ
เฮ้ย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 ระวังระวังพี่เนมทัดมาช่วยเลยดิพี่
เฮ้ยระวังเยอะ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  ไอ้เหี้ยมอสไปเล้าเขาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดน
อ้า เฮ้ยนี่คือของหมด
ไปไหนเนี่ย
แพทริออนมันเปลี่ยนท่าใหม่เหรอ
ใช่เปลี่ยนท่าเดินใหม่
อืม
ดูดิมันท่าเดินเหมือนจะปาหอกตลอดเวลา คือไม่รู้ว่ามึงจะปาตอนไหน
แม่งทำให้น่ากลัวขึ้น
ชิบหายมันมาตรงนี้ชิบหายมันมาตรงนี้
ไม่มาแล้วพี่เพ้งพี่เพ้งมันไม่มามันมาหลบเลนเฉย
ทีมมันแทงเยอะนะเว้ย
คาตาแรงตัดเลยเฮีย
เฮีย
โอ้โห
เพื่อนแม่งก็เยอะด้วยนะ
กลับบ้านไปกลับบ้านไป
เรื่องมันเยอะเฉยไงแต่กล่องไม่มีไงปัญหามันคือกล่องไม่มีเลย
แต่เลือดเยอะก็ตีตายช้าอยู่นะเว้ย
มันก็บาง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พลาดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่เพงพี่เพง
ไปเลยมึงวิ่งกลับมาทางนี้
เอ้าเฮีย
เดี๋ยวกูไปรับ
อยากอยากเจอก้อนฉี่ตอนนี้
ล้วงได้แล้วมั้ง
ต้องปล่อยสองตัวนี้ไปอ่ะต้องเอาพวก คาตากับเวนก่อนอ่ะ
ล้วงอ่ะกูเข้าไปล้วงได้อ่ะเปล่า
ตาก็
เพิ่งเด็กขอกลับบ้านก่อนดอก
เฮ้ยกลับไปเฮ้ยเพลงกลับมาไม่รอดแล้วเอ้ยเจ๊เคยังเว้ยยังอยู่
เอาล่ะ
ถอยไปไปไปที่บ้านดีกว่า
ไม่น่าเชื่อ
ไอ้มอส
พี่มอสใจเย็นพี่ โอ้โหรีบเหลือเกิน
เฮ้ยมันช่วยกูคนนึงดิ
บอกคนเดียวมากันหมดเลย
ขอด่วนเลย
เรียกคนหนึ่งนี่ไปหมด
ขอขอ
เพิ่ง
มังกร
ยัดต่อหน้าเลย
กลับมาก่อนอาด้า
เก็บมังกรเก็บมังกรไม่ต้องกลับมาก่อนอะไปหมดนี่แหละ
ข้าไม่ร้านบอลเอ้ยข้าไม่ร้านมังกรเจ้าเนี่ย ข้าไม่เจ้าร้านมังกรนี่ไงหรอกเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงกลางกับตรงนี้จะเอาไงดี
เออข้าวเสียหมด
เอาตรงนี้
คือไม่ ผมหลอยบอลให้อ่ะหลอยได้เว้ยแต่ว่าต้องมีคนรอให้
เฮ้ยอย่ามาอย่ามาเยอะ
แล้วมันหายไปไหนหมดวะ
เนี่ยอยู่
มาแล้วด้วย
เดินไปกลางบ้านกันอยู่เนี่ย
นี่ตัวหนึ่ง มันเอานี่เปล่าเนี่ย
เพลงมาล่างเพลงเพลงมาล่างกูเดียวมา เพลงมีหวานนะ
เฮ้ยพันเท่าไหร่วะ
ไม่มีอ่ะ
โอ้กูจะให้หวานมันให้หน่อยเดี๋ยวแม่งมาตอน
พันหกห้าศูนย์เลยวะ
เอาไงดีวะ
ไม่ไหวลึกไปไม่ดีมันนี่
มันไม่ได้เอามังกร
นี่ไงมาละคาถามาละ
เอ้ยไม่ได้เอา
กูของคาตาดิ
ไหน
รีบออกกันเว้ยกันให้ไวนะ
เหยียดเด
มึงโดนมันเก็บหมดทีมแน่ถ้ามึงเล่นไม่ดีอ่ะ
โอ้ถ้าติดมานะมึง
คุณน่าจะให้มันเล่นเวกไปเลยวะ
อะไรพอร์ตตลอดภัย
ก็เว้ไงก็หมายถึงถ้ามันจะแบบเราตีแรงๆอ่ะหมายถึงให้เอาลิงแดงมามันโกง
บุ้มโดนปะวะโดนชัวร์เลยแม่ง นั่นไง
คุณโดนติดไปเหรอ
ไม่ผมปาท่าแรกเลยพี่เพงขอ
ไอ้บ้า โยนโยนอันติใส่ไอ้ตัวสัตว์ป่านี่นะ
เวอร์แล้วพี่ อ้าแม่งวิ่งเหมือนแม่งเห่ออะไรอย่าง
ไว้อีเดอร์โฮ
อืม
มึงว่ามันอยู่ไหนกัน
ผมว่าตอนนั้นมันกำลังผมว่าตอนนั้นมันกำลังดักเราตามป่าพี่เชื่อป่ะ
ให้เดา ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ทวินเฟสก็ไม่มีสัตว์ถ้ามีทวินเฟสนะ
อืม นี่นี่ใครก็ได้
ไอ้อะรู้ว่าหวานมาให้เลย
ซื้อหวานซะหน่อย เดี๋ยวข้าจะไปซื้อหน่อย
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โหกลางมาเต็มเลย
มีความรู้สึกเหมือนขึ้นมาอาร์ตว่ะ
เฮ้ย
อ๋ออยู่กลาง
โอ้ยเกียวสามอ่ะ สองเฮ้ย
ยิง skill สองอ่ะ
เอ้า
ยิง skill สองบูนอ่ะน่าจะเก็บไว้หนีนะ
นี่ทำไมเข้ามาอ่ะ
ที่บอกไว้ให้
เออจริง บอกแล้วไง skill สองเกมไม่หนีนี่มา
อ่าโอเคงั้นผมเก็บ skill สองแล้ว
ใครปา skill สามล้อมา อะไรอ่ะโอ้โหไม่แม่นอ่ะ กูไม่แม่น
มึงด้วยอ่ะ
กูไม่คิดจะดึงเหรออะไรที่จะดึงมาแต่ไม่ตาม
มันมามากันทันละ
ว่าไปไงวิ่งหนีกูหมดอ่ะ
ผมไม่ได้วิ่งหนีเพราะ
เหลือ
ผ่านแม่งไปทุกงานอ่ะ
อะไรวิ่งหนีเพราะกลัวพี่เข้าป้อม
บ้านบ้านมันแตก
เอามาไปกันหมดแล้วนะเว้ย
มันไปเพราะอะไรเพราะเห็นทัดจะดันป้อมนี่ไง
เฮ้ยมันไปกี่ตัวดูก่อนเดี๋ยวมันหมด
ทัดเร็วรีบๆดันทัดถอยทัดถอย
ไอ้ เลยครับ
ไปหมดเลย
ปากบาดพุ่งโอ้ไม่ทันแล้วครับการก้อนขี้
โอ้โห
เละแน่มึงงานนี้
กลับไปหมดเออ
เอาเฮ้ย อ่ะ
อย่าตาย
แล้วไงอ่ะแค่นี้อ่ะทำได้แค่นี้อ่ะน้อง
อ่ะปูแพ้ไว้ละ
น้องทำได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ยกูจะมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวบน หนีดิ
หนีอยู่พี่
อ่ะจะดึงทำไมนะเออไปกูดีกว่า
ออดแอดโคโดโม
เน้นมีเข้าเปล่า
เข้าเลยกูจะลอยหลังเข้าเลยลอยหลัง
สัตว์ ไหนๆไม่รับตังค์ละ อันนี้คาตาระวัง
ว่ายังไงอ่ะเอายังไงอ่ะ ฮะยังไง
พี่หาจังหวะให้ผมหน่อยดิผมจะอันตีอ่ะ
ยังไงอย่างนั้นนะ เนี่ยคาตาคาตาต่อคาตาต่อ
แทงกูอะไรครับโอ้ย
เอ้ยนี่ก้อนขี้ต่อก้อนขี้
รู้ไหมว่ากูเจ็บ รู้ไหมว่ากูเจ็บนะ
ไป เออ
รู้ไหม
กันขี้กันขี้ กันขี้อ่ะ
วิ่งมาดิ
เอ้า
หวยควรจะรอดเหรอฮะ เออไอ้ก้อนขี้มึงว่ามึงจะรอดเหรอ
เย็นลูยังทันอีกอ่ะ
กูจะรอดเลยสัตว์
เฮียอะไรอ่ะ
เอาดิ
ฮะมึงคิดว่ามึงจะรอด
เอาดีดันป้อมดันป้อม
ด้วยตัวหนึ่งคือมึงจะรอดเหรอฮะ
เหรอฮะ คิดว่ามึงกลับมาแล้วมึงจะรอดเหรอ
ออกมามึงออกมามึงออกมาคุยกูเรื่องมาออกมาคุยกูเรื่องมา
เจ็ดแม่งโหดชิบหาย
เย็ด
กูดีกว่ามา
เออ ไอ้สัตว์ไหม
เย็ดแม่งโคตรโหดอ่ะโอ้โหขาโหดเลยเนี่ยพวกเราเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวบอกมาดิว่ากูโหด
นี่ไง นี่คือเรียกว่ากอนครี
อะไรมิดเนี่ยไอ้นี่ไม่เหรอ
มีได้
ไอ้เพลง
มีได้เทงไงเทงโหด
เพลงโหดด้วย
ไม่โหดหรอก
เฉยบอกไปเลยว่าเอ้ยกูเฉยเฉยนะ
ไอ้
เอา
โอ้
เหี้ย
ก่อนทัด
ไม่น่าฟาร์มหรอกไอ้เหี้ยแม่งฟาร์มแล้วไม่เข้าเลยพี่เพ้งช่วยเลยพี่
มามาทัด ดูทัดดิไม่เอาใหญ่ไอ้สัส
ตาย
กูอีกคนหนึ่งตายแหละ
ขอบคุณครับ
เมาครับเนมปากูว่าเนม
พักคนเดียวเอากันเป็นร้อยเลยวะพี่
อยู่สองรอก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
จุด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 
ตัวไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนพี่
เย็ดแม่
เอากลับบ้านนะใจพี่บูบูหน่อย
อ้าวเหรอ
นั่นแหละกลับบ้านกลับบ้านไปก่อนกลับบ้านไปก่อน
อ้าวเฮียหายไปหมดเลย ตายละตายละกูจะโดนไหมเนี่ย
มีคนชงไปเพลงเลยนะเว้ยยิ้มหมดออกมา
เฮ้ยชิบหาย
ทัน <laughs> ทันอุ้ยหายใจแทบไม่ทันอ่ะ
วิ่ง
เพลงรอนะเพลง
เหี้ยแม่งเยี่ยวแทบลาบ
เบื่อเวลาเบื่อการรอ เวลาเล่นเกมแอลมากเลย
เยี่ยวแทบลาบ
เดี๋ยวแล้วตังค์ไม่พออันนึงอ่ะ
โดนดีกูร้องเลย
ต้องการอันนึงอ่ะ
บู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 
ปักว่าตรงนี้คนหนึ่งดิ
เอาเพลงไม่เพลงไม่เอาบูบูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะไปหวานให้แป๊บนึง
มึงบูบูที่เรากูไม่เข้าใจมึงบูก็จบแล้ว
พูนพูนปาปานติ
อ่ะฮะ
บูบาส
ปาปาอันติเช็คเลยดิพูนมันหายหมดเลยอ่ะ
ตรงนี้แหละเพลงไม่เข้ามาหรอก
ไม่ต้องหรอก
ปาติเช็คหน่อยพูนปาติเช็ค
เอาเองไม่เอาเหรอวะ
เอาเพลง
เอาไปไปก่อนเอาไปก่อนเลย
อะไร มึงมึงต้องใช้นะมึงมาดามึงน้อยกว่ามันตั้งเยอะ
อ๋อไม่ต้องละ เห็นไหม มันได้บาลอนแล้วครับบอกแค่นี้
อ้าวเฮ้ย
เอาเฮ้ยอะไรของกูเนี่ย
ไอ้ยี่กดผิด
แล้วว่าให้ปาไปเช็ค
คุณจะมาแคสปะเนี่ย
ไม่สมาร์ทหรอกเล่นเป็น
ไม่เป็นไรพี่
มันได้บาลอนแล้วนะ
เป็นกูแหละ
มันได้บาลอนแล้วนะพี่
ไม่ไม่ผมคือผมเป็นคนอย่างนี้แล้วไงพอแบบพอจะดูอะไรอย่างเงี้ยผมชอบเผลอกด
ไม่อะมันได้ บาลอล่าเหรอ
เออก็บอกให้พูนปาติไปเช็คคุณก็ไม่ปา
เออ
เอามันได้แล้วเหรอเอาไม่รู้อะโทษ
ปลาตรงเนี้ยมันปลาตรงนี้
เออ ถ้าปามาแก้คุณเจอบอลเนี่ย แกะดูดิหายไปเลย
ไหนวะเออไว้เชี่ยหาย
no มุดลงไปแล้วบาลอน
พูดเข้าไปเลย
<laughs> มุดดิน เฮ้ยเราผมว่าเราจะออหรือยังไงให้มันไอ้นั่นมันถ่ายไว้ก่อนไหม
ให้มันไอ้นี่หมดก่อนเนี่ย
เดฟ เดฟเถอะให้มันหมดเอาเดฟก่อน
เฮ้ย มาดิจะไปไหนกันน่ะมาดิ
ก็นานอยู่อะถ้ามันจะหมดอะ
เดฟไอ้หมอ
เดฟตอน
พี่หมอใจเย็นพี่
บาบ้าลอนเลยนะมึงไอ้เหี้ย
บาลอนโบควรอะไรวะแค่บาลอน
ตังค์ไม่พออ่ะ
รอเพ้งก่อนให้เพ้งเกิดอ่ะ
นี่ อันตีโชว์ด้วยไอ้สัตว์
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ยืนเด้าดิยืนเด้าพี่เด ยืนเด้า
ขอบคุณสวรรค์
เจอแค่หมอกเลย
ได้การ์เด้น
หมอบเหรอหมอบเหรอเอาใหม่หมอบใหม่พี่พี่เนมหมอบใหม่
แองเจิลมาแล้ว เฮ้ยก่อนนี้ดีป่าวะก็ไม่รู้สินะ
เอ้ยเนมเนมเนมมองใหม่ดิมองใหม่ดิ
พี่เนมหมอบใหม่หมอบใหม่หมอบใหม่ <laughs> โคตรเทียเลย
ทำอะไรกันนะ
เดา
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้แม่ง
เดากระได
เอาพุ่งมา
อะไรของมันวะ
เฮ้ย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 
อ้าวอ้าวคุณกลับไม่ได้เหรอ
คุณกลับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ก็ไม่บอกผมอ่ะ
ไม่ก็ถึงอ่ะ ถอยเลย
ไปแล้วโอเคเนี่ยหลายรอบแล้วถอยเลย
เอาดิครับเริ่มเลยเนี่ยเปิดศึกเลย
เฮ้ยเปิดฝึกเลยเหรอใจเย็น
ตีทำไมซาตานตีทำไม
ไม่มีใครการทัดกันเลย ทัดเข้าไปไม่หายหมดเลย
ไอเกมเพิ่งมาไอ้เหี้ย
เออเพลงแม่งช้าตลอด
ทัดตายเลย
ยิงชักเยอะไปกลับก่อน
เวลาเวนเอาว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันโดนมามัน
ดู
ถอยมาพี่มอส
กลับก่อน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 เชื่อกูดิ
ไอ้
พี่ถอยมา อย่าวันดี้ถอยมา
เดี๋ยวแพ้ไอ้เหี้ย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ตายหมดจบอ่ะ
ให้เชื่อฟังหน่อยเชื่อฟังหน่อย
ฟังมั่งอยู่ปะ
ใจเย็นก่อน กี้กูเข้าไปโดนยิงเลย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ไม่ไม่กูไม่พอเนี่ย
ถ้าเข้าไปวิดีโอเรื่องอาหารเป็นหลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบนก่อนนะเดี๋ยวผมไปบนก่อน เอาพี่เพลงไปไปกันบนก่อนเลยพี่พี่ไปเลย
พี่เห็นสภาพพันเมื่อไหร่
ออกของเวทสักอย่างเนี่ยให้ระเบิด
เฮ้ยพี่มอสริเวนตามมา
พังไปเลย
เนี่ยเดี๋ยวจะเหมือนพี่เนกอะค่ะเนี่ยนอนตายสองศพเนี่ย
ออกหมวกแม่มดด้วยอ่ะ
สองศพด้วยนะ ต้องสองพันสี่กว่าจะได้
ดูดิท่าตาคล้ายๆกันเลยแค่แค่คนละขาทางไงหน้าคนละข้าง
พี่เพลงพี่เพลงมาช่วยหน่อยครับพี่
กรรม
วิ่งหนีระเบิดกูหมดเลยนะกลัวอะไรวะหมวกกูยังไม่ได้ออก
โอ้ทูน แล้วเจาะพวกเจาะเวทแรงๆระเบิด
เออนะผมกำลังเก็บตังค์ออกอยู่
ถ้าเล่นเวทอะ item แรกต้องออกคือเจาะเวทนะมัน
อืมครับผม
วายไอ้เหี้ยเหรอวายซับเหรอ
ดีกว่าแม่มดอีก
เฮ้ย
ทำไมเวทกูอยู่แค่นี้วะ ขาดอะไรเปล่าวะ
ขาดลิงแดงไง
ใช
เออ่
ฮะ
มึงขาดมึงเอาดักเกเดจันมาดีแล้ว
จริงไม่มีลิง
จริงๆมึงต้องออกเจาะเวทจริงๆมึงต้องออกเจาะเวทใช่ปะล่ะ
ไม่จะเอา
จริงๆอ่ะต้องเอา
ไม่เอาอะไรดีวะ
จริงๆอ่ะไม่
มึงเอาดักเกเดจันมาดีแล้ว
จริงๆไม่ต้องเอาสมุดนะเว้ยลิงแดงมาแรงมา
ไอเทมอะไรวะ
สมุดแล้วมันทำอะไรไอ้นี่เว้ยเวลา
พี่ตามหวานตามหวานปลาหน่อยดิป่ะ
มันจะได้เลื่อนไม่ขึ้นอ่ะง่ายๆแค่นอนอย่าไปชีจะไปกินมันแล้วเว้ยมีโดนสะท้อน
เฮ้ยเฮ้ยตกลงต้องเอาอะไรกันแน่เนี่ย
ลิงแดงก็ได้ลิงแดงแรงอ่ะ
สองอย่างอ่ะพี่เดี๋ยวก็รู้
ก็คอมโบนึงมันก็ตีทีก็ประมาณห้าร้อยอ่ะถ้าตีจาก skill เสริมด้วยอ่ะ ยังต่ำห้าร้อยเหมือน
เป็นไปได้ช่วงนี้อย่าเพิ่งบวก